Move ช่วงตามรอย Jamikorn จะพาท่านไปพบกับมุมมองการถ่ายภาพธรรมชาติระดับมืออาชีพของเมืองไทย พี่ Jamikorn สุขทรามร แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูแล้งช่วงที่ธรรมชาติทางผืนป่าและขุนเขาทางภาคเหนือเริ่มแห้งแล้งและไม่สมบูรณ์นะครับ แต่สำหรับธรรมชาติก็มีสถานที่ที่สวยอยู่ในอีกมุมหนึ่งเสมอครับ ที่แรกที่พี่ Jamikorn พาผมไปก็คือหาดมโนภิรมย์จังหวัดมุกดาหาร ตั้งอยู่ที่บ้านชะโนดตำบลชะโนดอำเภอว้านใหญ่ ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารไปทางเหนือราว 30 กิโลเมตร เป็นหาดที่ทอดยาวหลายร้อยเมตรอยู่หน้าวัดมโนภิรมย์หากใครอยากถ่ายภาพพี่ Jamikorn แนะนำให้ไปช่วงนี้ได้เลยครับ เพราะลำน้ำโขงน้ำลงกำลังดี เห็นสันทรายกระทั่งเป็นที่เดินเล่น และเป็นถิ่นทำมาหากินของชาวประมงอีกด้วย ดังนั้นจุดเด่นของหาดนี้ก็จะมีเรือประมงจอดอยู่มากมาย เป็นองค์ประกอบภาพที่สวยงามและลงตัวอีกแห่งหนึ่งของลำน้ำโขงครับ พี่ Jamikorn แนะนำให้ตื่นแต่เช้ามาตั้งกล้องรอชมพระอาทิตย์ขึ้น บรรยากาศดีมากๆ แถมมีเรือประมงล่องไปมาตลอด แต่ไม่ว่าสถานที่จะสวยแค่ไหน แต่ก็อย่าลืมดูฟ้าฝนด้วยนะครับ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเป็นช่วงที่กำลังดีครับ ท้องฟ้าเปิด พี่เขาเลยได้ภาพสวยๆมาฝากผมแบบนี้แหละครับ การเดินทางสามารถเดินทางไปโดยรถยนต์ส่วนตัว หรือจะโดยสารรถประจำทางก็ได้เช่นเดียวกันครับ บอกว่าไปวัดมโนภิรมย์หรือหาดมโนภิรมย์คนแถวนั้นทราบกันดีครับ หากใครได้ลองไปแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันบ้างนะครับ อ้อแล้วครั้งหน้าพี่เขาบอกจะแนะนำหาดของลำน้ำโขงให้อีกที่หนึ่งความสวยงามพอๆกันเลยแหละครับจังหวัดใกล้ๆนี้ด้วยสิ ชักอยากจะรู้แล้วล่ะครับว่าที่ไหน ติดตามได้ในตามรอย Jamikorn ช่างภาพ weekend ในสัปดาห์หน้านะครับ